สวัสดีครับผมวิทย์ระยองนะครับ ก็ วันนี้ไม่ได้ออกไป หาพระนะครับ ก็เลยถือโอกาส จะมา รีวิวนะครับนำเสนอวิธีการดู ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ซึ่ง ผมมีอยู่2รุ่นนะครับ จะมา พาพี่ๆทุกท่าน ชมนะครับไปด้วยกันนะ ว่าวิธีดูของผม ดูตรงไหนยังไงนะครับในการตัดสินใจเช่าหานะ อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ เราไปเริ่มกันเลย มาดู องค์แรกก่อนนะครับองค์แรกเป็นพระที่ใช้อยู่นะครับ เขาเรียกว่า ปิดตาจัมโบ้2จัมโบ้รุ่น2นะครับหลวงปู่โต๊ะ องค์นี้จะเป็นเนื้อใบลานนะครับ เนื้อใบลาน แต่ว่าค่อนข้างที่จะแก่ตังอิวนะครับ นี่ด้านหลัง นี่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู จะได้เห็นชัดนะครับนี่ครับ บางองค์นะครับ บางองค์นะครับเขาก็จะกดได้แบบคมชัดเลยนะ ยันข้างหลังนะครับตัวหนังสือเนี่ยเขาจะกดได้คมลึก นะครับ คมลึกนะบางองค์นะ แต่บางองค์ก็จะ นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะ หนา นะครับ หนาใหญ่ นะครับหนาใหญ่ ไม่เหมือนกันนะสังเกตดูดีๆนะครับ มัน จะ ไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่ง อาจจะเกิดจาก ใช้บล็อก คนละบล็อกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่ผมสังเกตดูนะ ที่ผมสังเกตดู ผมว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่า2บล็อกนะครับที่ใช้ในการกด นะซึ่ง เขาอาจจะ ไม่ได้กล่าวถึงแต่เราสังเกตดูนะครับ เราสังเกตดูว่า เนี่ยที่ผมสังเกตดูนะครับแขน เริ่มจากแขนเลยนะ เริ่มจากแขนเนี่ย มันจะมี อีกพิมพ์หนึ่งอีกบล็อกหนึ่งอ่ะแขนจะเล็กๆเรียวๆนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวผมเอา นี่ให้ดู อันนี้ในมุมมองผมนะในความสังเกตผม นะครับ ผมสังเกตว่า ช่วงแขนนี่นะครับ เนี่ยช่วงแขนช่วงนี้นะ บล็อกอีกบล็อกหนึ่งอ่ะ ซึ่งผมก็เคยมีนะเคยขายไปแล้วด้วย นะ ขายไปตอนนั้นขายไป ประมาณ100,000นะเมื่อหลายปีที่แล้ว นี่นะครับ แขนตัวนี้เขาจะเล็กๆเรียวๆนะครับ แขนช่วงนี้เขาจะเล็กๆเรียวๆนะครับ แล้วก็ ด้านหลัง อย่างที่ผมบอกว่าเขาจะ ลึก พวกตัวหนังสือตัวยันจะเล็กๆลึกๆเล็กๆนะครับลง นะ ผมสังเกตนี่นำมาเปรียบเทียบให้ฟังว่า พระ กด หลายหมื่นองค์นะ พระกดหลายหมื่นองค์ผมเชื่อว่า ต้องมีบล็อกเนี่ย ไม่ต่ำกว่า2บล็อกนะครับในการกด นะเขาอาจจะ ไม่ได้บอกรายละเอียดเรานะครับอันนี้ผม สังเกตนะ จุดสังเกตที่ผมสังเกตนะ อันนี้องค์นี้เป็นเนื้อใบลานนะครับค่อนข้างที่จะ แก่ ตังอิวนะอันนี้ผมใช้อยู่มันก็เลย ใช้บางทีอาบน้ำก็ไม่ได้ถอดนะครับโดนเหงื่อโดนอะไรมัน ผิวก็เลยดูชุ่มๆฉ่ำๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะเหงื่อเข้าหรือน้ำเข้านะครับ ทำให้เหมือน องค์พระมันดูมันๆนะครับ แต่ ก่อนที่จะขึ้นคอมาใช้เนี่ยก็ไม่มันนะด้านเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย นะ ผิวเขาจะเป็นออกอย่างเงี้ยเหมือนด้านหลังด้านหลังไม่ค่อยโดนเหงื่อไม่ด้านหลังไม่ค่อยโดนน้ำนะ เนี่ยนะ เนี่ย ผิวเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ก่อนที่จะเอามาใช้นะ นี่นะ แต่อันนี้หลังจากเอามาใช้แล้วโดนน้ำโดนเหงื่อนะครับ เป็นเพราะว่าตอนเลี่ยมเนี่ยช่างเขาเลี่ยมอาจจะ เลี่ยมช่วงด้านหน้าอาจจะ ไม่ดีทำให้น้ำหรือเหงื่อซึมเข้าได้ หรือเปล่าอันนี้ก็ น่าจะมีส่วน นะครับแต่ด้านหลัง ไม่โดนนะครับน้ำไม่เข้าไม่ซึมเหงื่อไม่ซึมไม่เข้านะแต่ด้านหน้าเนี่ย อาจจะมี จุดที่ทำให้เหงื่อหรือน้ำเข้าได้เลยทำให้ผิวพระนะครับเป็นฉ่ำๆเป็นมันๆนะ นี่นะครับ ถ้าพี่ๆดูนะ ดูสังเกตดูนะครับ ในองค์พระเขาถ้าส่องกล้องนี่นะครับ เนี่ย เขาจะเห็นมวลสารนี่ครับเป็นเม็ดเม็ด นะเป็นเม็ดเม็ด นี่นะครับ มีมวลสารนะเป็นเม็ดเป็นเม็ด เต็มเลยนะ ลงกล้องดูจะเห็นนะครับ เดี๋ยวขยาย ลงกล้องดูจะเห็น นี่นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะมีมวลสารนะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นก้อนเป็นเม็ดนะครับ ผมพยายามที่จะนี่เห็นไหมครับเขาจะมีมวลสารเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ในเนื้อพระนะ ส่วนถ้าบางองค์ที่ดูง่ายๆเลยมันจะเป็นคราบแป้งนวลๆขาวๆนะพระที่ไม่ผ่านการใช้เขาจะเป็นคราบแป้งครับนวลๆอย่างเงี้ยคราบแป้งขาวๆนี่นะครับ ถ้าไม่โดนเหงื่อหรือไม่โดนอะไรเลยเนี่ย เขาจะเป็นคราบแป้งขาวๆนี่ อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยขาวๆเนี่ย อยู่ตามองค์พระนี่เนี่ยเห็นไหมครับ ซูมไม่ค่อยชัด เนี่ยอย่างนี้จะเห็นได้ชัด บางองค์ก็ขึ้นเยอะนะครับ บางองค์ก็ขึ้นน้อย ถ้าองค์ที่ไม่ผ่านการใช้เลยเนี่ย จะขึ้นเยอะหน่อยนะครับ จำพิมพ์ ให้แม่นนะครับเก๊มีมากมายหลายฝีมือนะ องค์นี้บูชามา หลายปีแล้วล่ะครับ ตอนนั้นก็บูชามา 80,000 นะครับ พุทธคุณของ หลวงปู่โต๊ะนะครับโดยเฉพาะ ปิดตานะครับ จะ เด่น ตรงเมตตานะครับ เมตตามหานิยมนะครับ ที่สัมผัสได้นะที่ใช้อยู่ก็คือเมตตามหานิยมนะครับ ท่านจะเด่นเรื่องนี้ นะ นี่นะครับพยายามให้ดู ชัดๆ ราคาตอนนี้ก็หลายๆแสน นะครับราคาตอนนี้ก็แสนขึ้นนะ จัมโบ้2นะครับถ้าเป็นเนื้อแบบถ้าเป็นแบบพวกลายเสือนะ พวกลายเสือพวกมีสีส้มๆเหลืองๆ คุมตามองค์พระนะครับ ก็ แสนกลางๆเลยนะ ไอ้พวกนั้นนะพวกเนื้ออย่างนั้นนะ หายาก จุดที่ต้องมีตรงนี้นะครับ เนี่ยเนื้อเกินตรงเนี้ยเห็นไหม จะมีทุกองค์นะ ของแท้ต้องมีทุกองค์นะครับ ของเก๊ก็มีนะครับ ต้องดูดีๆนะของเก๊มันก็ทำได้นะมันถอดติด ให้ดู นะครับ หลักๆให้ดูเนื้อนะครับ ให้ดูเนื้อเป็นหลัก ดูเนื้อแล้วก็จำพิมพ์ให้แม่นนะครับ ดูเนื้อแล้วก็จำพิมพ์ให้แม่นนะถ้าใครมีนะครับอยากปล่อยนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับส่งรูปมาได้เลยนะ ราคาเรามาคุยกันนะครับ ผมเช่าหมดนะขอให้ผมมีช่องว่าง ไปต่อได้นะครับเช่าหมด มีส่งรูปมาได้เลยนะครับ พร้อมจบให้ถ้าจบได้นะ ถ้าราคาไปต่อได้นะครับ นะ ไม่ต้องรับประกันผมนะครับผมดูผมชอบผมซื้อเลยนะ ไม่ต้องรับประกันผมนะครับคุณใช้เงินได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นที่ แสวงหาหรือต้องการนะครับของ ลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านนะครับ ผมก็มีอยู่องค์เดียวนี่ครับแต่ก่อนเคยมีอยู่2องค์นะปล่อยไปองค์นึงแล้ว แล้วก็เหลืออยู่องค์หนึ่งนะครับก็รับเช่านะถ้าใครมีนะ ส่งรูปมาได้เลยนะครับ ถ้าราคาไปต่อได้ก็ พร้อมจบให้นะ เอาองค์นี้เขาเรียกว่ายันดวงเล็กนะครับ อันนี้แช่น้ำมนต์นี่ ให้สังเกตนะครับ ซูมหน่อย จะได้ชัดๆเนี่ย นี่แช่น้ำมนต์นะครับแต่มันเป็นคราบขาวๆปกคลุมตามองค์พระ นี่นะครับเป็นเนื้อใบลาน เนื้อใบลานนะครับแช่น้ำมนต์ ด้านข้างเขาจะมีขอบปิ้นนะครับ เนี่ย ขอบปิ้นนะเนี่ย ปิ้นน้อยปิ้นมากก็ต้องมีนะ นี่นะครับ แล้วยันนะ สังเกตยันนะครับ สังเกตยันเขาจะตัวหนังสือตัวยันเนี่ยจะเล็ก เห็นไหมครับจะเล็กลึกเห็นไหม เนี่ยจะเล็กลึกลึกๆเล็กๆเนี่ยครับดูถ้าอย่างเงี้ยแท้เลย นะครับ เนี่ย จะเล็กๆลึกๆเห็นไหม เนี่ยครับ แล้วให้ดูเนี่ยจุด ที่ผมใช้ดูนะ ที่ผมใช้ดูนะคนอื่นดู มีเทคนิคดูตรงไหนไม่รู้นะแต่ที่ผมใช้ดู1 2วันที่แรกจับวันที่แรกดูมือก่อนเลย นะครับมือต้องเล็ก เนี่ยร่องมือนิ้วมือเนี่ยครับต้องเล็ก ต้องเล็ก ต้องเล็กคมนะเห็นชัดเจนนะต้องเล็กอันนี้คือ เขาติดตรงที่ว่า แช่น้ำมนต์เฉยๆมันเลยทำให้แบบ ไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่านิ้วเนี่ย นิ้วเขาต้องเล็กนะ จะหนาเทอะทะใหญ่นี่ไม่ได้เลยนะ วางเลยนะครับ นิ้วต้องเล็ก เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ เกศาเนี่ยเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นเม็ดนะครับเห็นไหม เนี่ย ต้องอาศัยความ ชำนาญนิดนึงนะครับ นะ ถ้าใครมีนะครับนี่เห็นไหมครับ ดูขนาดนี้ยังคมเลยเห็นไหม ยังคมเลยครับทุกรายละเอียดนะไหม เนี่ย มีตะกรุด1ดอกนะครับ ไม่ต้องลงกล้องก็ได้เนี่ยให้ดูงี้เลยเนี่ย เห็นไหม หลังตัวหนังสือยัน เล็กลึกนะครับ เล็กลึก นี่ นี่นะครับ แล้ว ยันดวงเล็กเนี่ยผมก็สังเกตอีกนะว่ามันไม่ได้มีบล็อกเดียวนะ จุดสังเกตผมสังเกตเอานะ เขาไม่ได้มีบล็อกเดียวแน่นอนในการกดเพราะว่าสร้างพระสร้างกันหลักหมื่นนะ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่น เขาไม่ได้มีบล็อกเดียวแน่นอนนะครับไปดูไปสังเกตดูดีๆนะครับ อีกบล็อกหนึ่งมือเขาจะ มือจะใหญ่ๆเนี่ยข้อมือเนี่ย ข้อมือเขาจะใหญ่ๆป้อมๆนะ เนี่ยผมชี้ดูเนี่ย มือหลงมือของท่านเนี่ย จะ ช่วงนี้ เดี๋ยว อันนี้เป็นจุดสังเกตผมนะเขาอาจจะไม่ได้บอก นะครับแต่ผมบอกนะผมสังเกต มือช่วงนี้เขาจะ ใหญ่นะครับใหญ่ ใหญ่แล้วก็ไม่กว้างนะไม่ออกกว้างนะ ครับเนี่ยช่วงมือเนี่ย ช่วงข้อมือเนี่ยช่วงแขนเนี่ย เขาจะ หนาใหญ่นะ หนาใหญ่แล้วก็ไม่ได้ออกกว้างไม่ได้กลางกว้างนะ ที่ผมสังเกตนะครับอันนี้เป็นเกร็ดความรู้นะ แต่รายละเอียดอย่างอื่นคือดูตรงเนี้ย ความคมชัดของนิ้วนะ นิ้วต้องเล็ก นะนิ้วต้องเล็ก ชัดเจนนะครับ สายตรงเขาไม่ค่อยบอกหรอกหรือเขาอาจจะไม่ได้สังเกตเหมือนผมที่ผมสังเกตนะแต่ผมสังเกตนะครับว่าเอ้ยมันทำไมไม่เหมือนกันนะครับ ทั้งที่เป็นพระแท้เหมือนกันแต่ว่าทำไม แขนไม่เหมือนกันใหญ่กว่ากันนะครับ นะนี่คือจุดสังเกต นะ ก็ใครมีนะครับ ใครมีนะครับ ยันดวงเล็กนะปิดตาอย่างเงี้ย ลองส่งรูปมาดูนะลองส่งรูปมาดูนะครับ รวมถึงจัมโบ้2นะครับ ลองส่งรูปมาดูนะ ถ้าผมชอบผมเช่านะครับลองส่งรูปมาดูนะครับราคาเช่าได้ผมเช่านะ ไม่ต้องรับประกันผมนะครับ นะ เนี่ย เป็นเทคนิค ที่ผมใช้ดูนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเอามารีวิวให้ดู เป็นเทคนิคที่ผมใช้ดูนะครับในการเช่าหา ส่วนใครจะ มีมุมมองยังไงแตกต่างกันยังไงก็มันแล้วแต่นะครับ ถามว่าถ้าแบบเนี้ยผมเช่านะถ้ามีอย่างเงี้ยผมเช่า ลองส่งรูปแล้วก็ ราคามาดูนะครับ นะ เทคนิคในการดูของผมนะ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นอาจจะไม่เหมือนเซียนท่านอื่นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้นะครับ ตอนเนี้ย ก็หลายหมื่นนะเนี่ย ได้หลายหมื่นแล้วนะตอนเนี้ยแต่ก่อนหมื่นกว่าบาท ของสำหรับยันดวงเล็กนะครับแช่น้ำมนต์ก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อย เนาะ เพราะว่า ทำน้อยนะที่แช่น้ำมนต์เนี่ยแช่น้อยไม่ใช่ทำน้อยสิ แช่น้อยไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็หลายหมื่นนะครับ ไอ้ที่ไม่แช่ก็ตอนนี้ก็น่าจะ2-3 หมื่นนะครับ 2-3 หมื่นหรือสวยๆก็ถ้าเป็นเนื้อพวก ลายเสือก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็หลายๆหมื่นนะครับยันดวงเล็กนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆทุกท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ นะ ไม่สององค์นี้ไม่ได้ปล่อยนะครับ ไม่มีราคานะ มีแต่จะรับเข้าเพิ่มนะครับ ไม่ได้ปล่อยนะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบมากนะครับศรัทธาหลวงพ่อโต๊ะมากนะครับ ไม่ได้ปล่อยนะครับ ไม่มีราคานะครับ พี่ๆท่านใดมีอยากปล่อยอยากอะไรก็ลองแอดไลน์ส่งรูปมาได้เลยนะครับ ราคาถ้าจบได้จบให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ